ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจขอขอบคุณ บทที่ 16 ดินแดนลับจันทราเย็น ดินแดนลับแห่งนี้ปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะลมหนาวพัดโหมกระหน่ำไม่หยุดหย่อนสภาพแวดล้อมโหดร้ายยากจะทนทาน ที่นี่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องสว่างมีเพียงดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้าอันมืดมิดนี่จึงเป็นที่มาของชื่อดินแดนลับแห่งนี้ ฉินจะติดตามหลิวชิงจื้อเข้ามาในดินแดนลับและเริ่มรู้สึกหวั่นใจกับสถานการณ์ที่เผชิญ ดาบบินของหัวหน้าแผนกแม้จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วแต่ก็เป็นดังที่เธอเตือนไว้มันค่อนข้างโคลงเคลงหลังจากเดินทางได้เพียงครู่เดียวฉินจะเกือบถูกเหวี่ยงตกหลายครั้งเขาจำต้องกุมมือหลิวชิงจื้อไว้แน่น หากไม่กลัวโดนหัวหน้าแผนก็ลงโทษเขาคงกอดรัดเธอไว้แน่นแล้ว การเดินทางด้วยความเร็วสูงน่าหวาดเสียวเกินไปทำให้อาการกลัดว่าความสูงของเขากำเริบ หลิวชิงจื้อรู้สึกถึงแรงบีบที่มือและสังเกตเห็นว่าเขากำลังประหม่ากับการโดยสารดาบบิน อดทนอีกนิดอีกราว1 ชั่วโมงเราจะถึงที่อยู่ของสุนัขจันทราเย็น อีกตั้งชั่วโมง ฉันจะรอดไหมเนี่ย ฉินจะครวญครางในใจแต่พยายามทำเป็นไม่แยแส ไม่เป็นไรหัวหน้าฉันแค่ยังไม่ชินกับการขี่ดาบบินครั้งแรก หลิวชิงจื้อได้กลิ่นความไม่จริงใจในน้ำเสียงเหลือบมองเขาด้วยหางตาริมฝีปากแดงระเรื่อขบเม้มเบาๆ งั้นฉันจะเร่งความเร็วขึ้นอีกหน่อย หาเร็วขึ้นอีกเหรอ ฉินจะหลับตาพลางยิ้มแหย่ อย่าฝืนเลยเนอะหัวหน้าต้องเดินทางกันอีกไกลควรประหยัดพลังงานเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป ฉันไม่เหนื่อย หลิวชิงจื้อตอบเสียงแข็งก่อนหันกลับไปมองทางข้างหน้า จากนั้นฉินจ่าก็รู้สึกได้ว่าดาบบินใต้เท้าพุ่งทะยานขึ้นด้วยความเร็วสูงลิ่วทัศนียภาพรอบด้านพร่าเลือน เวียนหัวจนแทบอ้วกฉินจ่าได้แต่หลับตาแน่นไม่กล้าลืมตา เร็วเกินไปแล้ว ฉินจ่ารู้สึกมึนงงวิงเวียนศีรษะ ตามมาตรฐานโลกเดิมของฉินจ่าความเร็วขณะนี้น่าจะราว 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบเท่าเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียง ฉินจ่านึกในใจว่าหากพลาดตกลงมาแรงกระแทกจากความเร็วขนาดนี้คงรุนแรงไม่ต่างจากระเบิดปรมาณูขนาดย่อม หลังจากเร่งความเร็วได้ไม่นานหลิวชิงจื้อก็ชะลอดาบบินลงกระทันหัน หืมหัวหน้าเกิดอะไรขึ้น ฉินจะสงสัย ฉันเห็นสุนัขจันทราเย็นแล้ว หลิวชิงจื้อบอกพลางบังคับดาบให้เปลี่ยนทิศ แต่หัวหน้าบอกว่าต้องอีกชั่วโมงไม่ใช่เหรอมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ฉินจะขมวดคิ้วพลางถอนใจในใจเต็มไปด้วยความสงสัย ตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากที่อยู่ของสุนัขจันทราเย็นมาก สัตว์วิญญาณแม้จะต่างจากสัตว์ธรรมดาแต่นิสัยการดำรงชีวิตก็คล้ายคลึงกัน สัตว์วิญญาณส่วนใหญ่จะไม่ออกจากถิ่นที่อยู่โดยไม่จำเป็นเว้นแต่จะถึงฤดูอพยพ ฉันคิดว่าไม่ผิดหรอก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเจอพวกมัน หลิวชิงจื้อตอบพลางชะลอดาบบินลง เนื่องจากความเร็วสูงเกินไปเธอจึงยังระบุตำแหน่งที่แน่ชัดไม่ได้ จำเป็นต้องค่อยๆสำรวจขณะบินช้าลง การเดินทางด้วยดาบบินของคนทั้งสองใช้เวลาไม่ถึง5 นาที จู่ๆหลิวชิงจื้อก็หยุดกระทันหัน นั่นไงอยู่ตรงนั้น ฉินจะเหลือบมองตามสายตาของหลิวชิงจื้อลงไปยังพื้นเบื้องล่าง ทันใดนั้นเขาก็เห็นร่างของสัตว์ขนาดใหญ่ทำเอาใจเต้นแรงจนแทบจะเสียการทรงตัวบนดาบบิน บนพื้นหิมะเบื้องล่างมีสุนัขรังใหญ่ตัวหนึ่งสูงราวครึ่งตัวคนนั่งตัวตรงอย่างสง่าคอยสอดสายสายตาไป รอบๆด้วยท่าทางดุดันสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักอาจคิดว่านี่เป็นเพียงสุนัขป่าดุร้ายแต่ฉินจะจำได้ดีโดยเฉพาะลวดลายขาวดำบนขนที่ตัดกับพื้นหิมะยิ่งไปกว่านั้นดวงตาคู่นั้นเปี่ยมด้วยพลังวิญญาณอันน่าเกรงขามแสดงถึงการรับรู้ที่เหนือกว่าสัตว์ทั่วไป สุนัขจันทราเย็นจริงด้วยฉินจ่าพึมพำใช่แล้วที่นั่งอยู่บนพื้นหิมะนั่นคือสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้อย่างน้อยในความคิดของฉินจะสุนัขจันทราเย็นที่เขาเห็นตรงหน้านี้มีรูปร่างหน้าตาและท่าทางคล้ายคลึงกับสุนัขลากเลื่อนที่มีชื่อเสียงในโลกเดิมของเขาไม่มีผิด หลิวชิงจื้อไม่ล่วงรู้ความคิดของฉินจะเธอกระซิบเสียงเบาอย่าเพิ่งรบกวนมัน สำรวจบริเวณนี้ก่อนแปลกมากที่สุนัขจันทราเย็นจะออกมาไกลจากถิ่นที่อยู่ขนาดนี้พูดจบเธอก็พาดาบินมุ่งหน้าไปยังป่าทึบไม่ไกลนักฉินจะเหลียวมองร่างโดดเด่นของสุนัขบนพื้นหิมะอีกครั้งก่อนถามขึ้นว่าหัวหน้าแผนกพอจะบอกได้ไหมว่าสุนัขชนิดนี้มีความพิเศษอย่างไรหรือ หลิวชิงจื้อพยักหน้าก่อนอธิบายสุนัขจันทราเย็นเป็นสัตว์วิญญาณสายพันธุ์พิเศษที่พบได้ในดินแดนลับจันทราเย็น พวกมันหายากมาก โดยทั่วไปมีพลังระดับ3บางตัวที่แข็งแกร่งอาจถึงระดับ4นับว่ามีพลังต่อสู้สูงในบรรดาสัตว์วิญญาณด้วยกันขณะสนทนาทั้งสอง ค่อยๆลงจอดในป่าทึบสุนัขจันทราเย็นถือเป็นสัตว์วิญญาณธาตุน้ำแข็งที่มีประโยชน์ต่อผู้ฝึกฝนมากที่สุดในโลกหลิวชิงจื้ออธิบายต่อขณะเก็บดาบ อาจเป็นเพราะอาศัยอยู่ในดินแดนลับจันทราเย็นร่างกายของพวกมันจึงเต็มไปด้วยออร่าน้ำแข็งในโลกของเรามีเพียงออร่าธาตุ5ชนิด ส่วนคุณสมบัติน้ำแข็งเป็นออร่าพิเศษที่ต้องสร้างขึ้นผ่านการฝึกฝนเท่านั้น หากมีสุนัขจันทราเย็นอยู่ข้างกายจะช่วยเร่งการฝึกวิชาคุณสมบัติน้ำแข็งได้อย่างมาก โอ้สุนัขตัวนี้พิเศษขนาดนั้นเลยหรือฉินจะอุทานด้วยความประหลาดใจแต่พูดตามตรงเขายากจะเชื่อว่าฮัสกี้จะมีหน้าที่แบบนี้ได้เพราะในโลกเดิมของเขานอกจากความสามารถในการทำบ้านพังแล้วฮัสกี้ก็มีดีแค่รูปร่างหน้าตาน่ารักเท่านั้นไม่ได้พิเศษอะไรนักแต่การเลี้ยงดูค่อนข้างยาก สุนัขจันทราเย็นต้องกินเนื้อสัตว์วิญญาณหรือของวิเศษเท่านั้นมิฉะนั้นเมื่อออกจากดินแดนลับจันทราเย็นพลังวิญญาณน้ำแข็งในร่างก็จะ ค่อยๆเสื่อมถอยลงหลิวชิงจื้อกล่าวเบาๆพลางมองซ้ายขวาก่อนบอกรออยู่ที่นี่อย่าเพิ่งเดินไปไหนฉันจะสำรวจรอบๆดูว่าทำไมสุนัขตัวนั้นถึงมาอยู่แถวนี้โอเคฉันจะรออยู่ตรงนี้หัวหน้าแผนระวังตัวด้วยฉินจ่าพยักหน้ารับก่อนทรุดตัวลงนั่งบนหิมะการนั่งบนดาบบินครั้งแรกทำให้เขารู้สึกเมื่อยล้าไม่น้อยจึงต้อง ค่อยๆนั่งลงอย่างระมัดระวังหลิวชิงจื้อยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นท่าทางเก้ๆกังๆของเขาอย่าประมาทนะ พื้นเย็นไหมแล้วเวลานั่งก็ระวังหน่อยในดินแดนลับมีของวิเศษซ่อนอยู่ทั่วไปบางทีอาจมีหินวิญญาณฝังอยู่ใต้หิมะก็ได้ว่าแล้วเธอก็ลอยตัวขึ้นเพื่อออกสำรวจโดยรอบ ฉินจะมองตามร่างของหลิวชิงจื้อจากไปพลางคิดในใจพื้นเย็นไหมงั้นเหรอนี่มันหิมะนะหัวหน้าแผนกแล้วขาของคุณไม่หนาวบ้างหรือที่ใส่กระโปรงแบบนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่แค่หลิวชิงจื้อแทบทุกคนที่เป็นผู้หญิงในการสอบครั้งนี้ล้วนสวมกระโปรงดูเหมือนไม่มีใครกลัวความหนาวเย็นเลย แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกทุกคนล้วนเป็นผู้ฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นสายศิลปะการต่อสู้ที่ใช้พลังชีและเลือดหรือสายเซียนและปีศาจที่มีวิธีต่างๆก็สามารถต้านทานความร้อนความหนาวได้อีกอย่างทุกคนล้วนรักความงามสาวๆไม่กลัวความหนาวหรอกเมื่อฝึกฝนจนแกร่งกล้าแล้วการอดเรียวขาอันงดงามก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่เช่นนั้นจะฝึกไปทำไมกัน อย่างไรก็ตามเมื่อหลิวชิงจื้อบอกว่าอาจมีของวิเศษซ่อนอยู่แถวนี้ฉินจ่าก็ลุกขึ้นอย่างไม่เต็มใจนักตั้งใจจะลองค้นหาดู บทที่ 17 ฉินจ่าขุดหลุมหลายแห่งในพื้นหิมะด้วยความคาดหวังแต่กลับไม่พบสิ่งใดในที่สุดเขาจึงยอมล้มเลิกความพยายามไม่ใช่เพราะขาดความอดทนแต่เพราะเขารู้ว่าต้องเปลี่ยนวิธีดินแดนลับเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแม้จะอุดมไปด้วยสมบัติแต่การขุดหาแบบสุ่มยังไม่ใช่วิธีที่ดีนัก จะเป็นเรื่องบังเอิญมากหากเขาพบอะไรด้วยวิธีนี้เขาคำนวณเวลาหลิวชิงจื้อจากไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วฉินจ่ายืนนิ่งอยู่ที่เดิมด้วยความเบื่อหน่ายก่อนตัดสินใจเดินสำรวจพื้นที่รอบๆด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ของหลิวชิงจื้อเธอน่าจะกลับมาจากการสำรวจแล้วหรือว่าจะพบบางสิ่งและกำลังสืบค้นเพิ่มเติม การเข้ามาในดินแดนลับเพื่อเก็บสมบัติไม่ใช่เรื่องง่ายฉินจ่าไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆหากเก็บหินวิญญาณได้ก็ถือเป็นรายได้แต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์หลังจากเดินออกจากป่าทึบที่ปกคลุมด้วยหิมะฉินจะกวาดตามองไปรอบๆจู่ๆเขาก็เห็นร่างของสัตว์คล้ายสุนัขตัวหนึ่งในระยะไกล สุนัขจันทราเย็นฉินจ่าค่อยๆย่อตัวลงซ่อนในกองหิมะเมื่อเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งเขาขมวดคิ้วเมื่อเห็นสุนัขจันทราเย็นที่มีรูปร่างคล้ายฮัสกี้ยืนอยู่ไม่ไกลนักก่อนหน้านี้สุนัขจันทราเย็นยืนอยู่บนเนินนอกป่าอย่างชัดเจน แต่ทำไมจู่ๆมันถึงวิ่งเข้าป่ามาเช่นนี้ เรื่องนี้น่าครุ่นคิดหัวหน้าแผนกเคยบอกว่าสุนัขจันทราเย็นเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวง่ายยิ่งมันรู้สึกกลัวก็ยิ่งยากที่จะจับมันได้เพื่อไม่ให้รบกวนสุนัขจันทราเย็นฉินจะจึงนอนนิ่งบนหิมะไม่กล้าขยับตัวแม้สุนัขจันทราเย็นจะดูคล้ายฮัสกี้ที่เขาคุ้นเคยจากชาติก่อนแต่มันคือสัตว์วิญญาณไม่ใช่สุนัขธรรมดาอย่างแน่นอน แม้จะอยู่ห่างพอสมควรแต่ฉินจ่าก็สัมผัสได้ถึงออร่าอันทรงพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของมันออร่านี้แรงพอที่จะทำให้แม้แต่นักศึกษาสายศิลปะการต่อสู้อย่างเขารู้สึกได้แสดงว่าสุนัขจันทราเย็นต้องมีพลังระดับ2ขึ้นไปแน่ด้วยพลังของฉินจ่าที่เพิ่งเริ่มฝึกฝนศิลปะการต่อสู้การจะเข้าใกล้โดยไม่ให้สุนัขจันทราเย็นรู้ตัวคงเป็นไปไม่ได้ทำได้เพียงรอคอยโอกาส ฉินจ่าตั้งใจจะรออยู่เช่นนั้นแต่จู่ๆสุนัขจันทราเย็นก็วิ่งหายเข้าป่าไปตามด้วยเสียงคำรามดังลั่นมาจากอีกฟากของป่าทึบเสียงคำรามนั้นแฝงไปด้วยความดุดันแต่ก็มีแววหวาดกลัวปะปนอยู่เมื่อเห็นสุนัขจันทราเย็นพุ่งเข้าป่าด้วยความเร็วสูงและได้ยินเสียงคำรามนั้นฉินจ่าก็ อดสงสัยไม่ได้ ดูจากท่าทางของสุนัขจันทราเย็นเหมือนมันกำลังไล่ล่าเหยื่อแต่มันพบอะไรกันแน่สัตว์วิญญาณตัวอื่นหรือขณะที่กำลังครุ่นคิดเสียงคำรามก็ดังขึ้นอีกครั้งฉินจะคิดครู่หนึ่งก่อนแอบย่องตามไปไม่ไกลออกไปเสียงคำรามในป่าทึบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงครวญครางฉินจ่าจึงเร่งฝีเท้า ดูเหมือนสุนัขจันทราเย็นจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในระดับสูงของห่วงโซ่อาหารในดินแดนลับเสียงคำรามที่ได้ยินก่อนหน้านี้ฟังคล้ายเสียงของสัตว์ตระกูลแมวแต่ทำไมมันถึงจบลงเร็วนักไม่นานนักฉินจ่าก็คลานมาถึงจุดที่เขาเห็นสุนัขจันทราเย็นครั้งแรกเขาซ่อนตัวในกองหมีอีกครั้งค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองลึกเข้าไปในป่าแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวกับภาพที่เห็น ไม่ห่างออกไปนักเสือโคร่งร่างใหญ่ล้มคว่ำอยู่กับพื้นใต้ร่างมีแอ่งเลือดไหลนองสะท้อนแสงแดงฉานบนผืนหิมะขาวโพลนเสือยังไม่ตายแต่ก็คงอีกไม่นานช่างน่าเหลือเชื่ออว่าสุนัขจันทราเย็นสามารถทำเช่นนี้ได้ยามนี้สุนัขจันทราเย็นยืนอยู่อย่างผู้ชนะวางอุ้งเท้าไว้บนศีรษะเสือออร่าของมันแผ่ซ่านจนแทบมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแสดงถึงพลังความหนาวเย็นอันน่าเกรงขาม เมื่อได้เห็นภาพนี้ฉินจ่าจึงประเมินสุนัขจันทราเย็นใหม่อีกครั้งเมื่อเทียบกับฮัสกี้ที่มีฉายาว่าผู้ไม่เคยชนะการต่อสู้ไม่เคยแพ้การต่อสู้ในโลกก่อนพลังการต่อสู้ของสุนัขจันทราเย็นนั้นน่าเกรงขามกว่ามากด้านขนาดร่างกายเสือโคร่งที่นอนอยู่นั้นใหญ่กว่าสุนัขจันทราเย็นหลายเท่าแต่กลับถูกเอาชนะได้ในเวลาอันสั้น สมกับเป็นสัตว์วิญญาณระดับ3ขณะที่กำลังทึ่งจู่ๆเสียงเย็นชาของหลิวชิงจื้อก็ดังแว่วมาที่ข้างหูไม่ต้องถามว่าฉันอยู่ที่ไหน แต่บอกได้ไหมว่ามาที่นี่ทำไมฉินจะตั้งใจจะอธิบายทันที แต่เมื่อมองไปรอบๆกลับไม่เห็นร่างของหลิวชิงจื้อเลยการส่งเสียงผ่านจิตหรือ ฉินจะขมวดคิ้วขณะที่ความทรงจำเกี่ยวกับวิถีเซียนในชาติก่อนแวบเข้ามาในห้วงคำหนึ่งฉันต้องใช้เวลาเตรียมอนัตผูกมัดวิญญาณ นายรีบไปพัวพันกับสุนัขจันทราเย็นไว้ก่อนเสียงของหลิวชิงจื้อดังขึ้นก่อนจะกำชับอีกว่าระวังให้ดีสุนัขจันทราเย็นเคลื่อนที่เร็วมากในหิมะและมันก็ดุร้ายมากอย่าแสดงท่าทีคุกคามมากเกินไปแค่เข้าไปพัวพันกับมันไม่เช่นนั้นมันจะหนีไป ดวงตาของฉินจะกระพริบมองสุนัขจันทราเย็นด้วยความลำบากใจ คำพูดของหัวหน้าแผนกนั้นฟังดูง่าย แต่เมื่อพิจารณาจากพละกำลังของสุนัขจันทราเย็นตรงหน้าการที่ผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้มือใหม่อย่างเขาจะเข้าไปปะทะโดยตรงนั้นเป็นเรื่องยากเย็นมากทำไมไม่ถอยกลับไปปรึกษาแผนการต่อสู้กันสักหน่อยล่ะอย่างไรก็ตามฉินจ่าไม่อาจส่งสัญญาณบอกความคิดนี้ได้ หลิวชิงจื้อเงียบไปเห็นได้ชัดว่าเธอเริ่มเตรียมการผูกมัดอนัตติวินแล้วไม่มีทางเลือกแค่ทำให้ดีที่สุดละกันฉินจะสูดหายใจลึกก้มลงกอบหิมะขึ้นมาหนึ่งกำมือแล้วปั้นเป็นก้อนกลมจากนั้นก็ลุกพรวดขึ้นขว้างใส่สุนัขจันทราเย็นเฮ้ย ไอ้หนูเขายังไม่เคยริเริ่มโจมตีใครมาก่อนการฝึกฝนของเขาเพิ่งขั้นเริ่มต้นเท่านั้น การดึงความเกลียดชังครั้งนี้แค่หวังให้สุนัขจันทราเย็นสนใจเขาก็พอเมื่อได้ยินเสียงตะโกนว่าไอ้หนูดังขึ้นไม่ไกลสุนัขจันทราเย็นก็หันขอวับดวงตาเต็มไปด้วยความระแวงมันไม่คาดคิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตซ่อนตัวอยู่แถวนี้เมื่อลูกบอลหมี่ขนาดกำปั้นพุ่งเข้ามาความระแวดระวังในดวงตาของสุนัขจันทราเย็นก็หายไปมันเอียงคอหลบ อย่างง่ายดายพลางส่งสายตาเยาะเย้ยฉินจ่าไม่ได้หวังว่าการโจมตีจะเข้าเป้าอย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์วิญญาณระดับ3จะถูกลูกบอลหิมะง่ายๆก็คงแปลกไปนิดแต่รอยเยาะหยันในดวงตาของสุนัขทำให้ฉินจ่าขุ่นเคืองแม้ว่าหลังข้ามมิติมาเขาจะยังไม่มีความก้าวหน้าในการฝึกฝนมากนักแต่การถูกสุนัขดูถูกนี่ใครจะทนได้ บ้าเอ้ยดูถูกฉันเหรอฉินจะคำรามด้วยความโกรธวิ่งขึ้นไป 2-3 ก้าวแล้วพุ่งตัวเข้าหาในฐานะสัตว์วิญญาณสุนัขจันทราเย็นไม่เพียงมีความคล้ายมนุษย์แต่ยังมีสติปัญญาอีกด้วยเมื่อเห็นฉินจะวิ่งเข้ามามันก็ยกอุ้งเท้าขึ้นโบกเบาๆรัศมีน้ำแข็งรวมตัวกันเป็นกรวยน้ำแข็ง3อันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้สนใจคนธรรมดาอย่างเขาเท่าไหร่ ในเวลาเดียวกันฉินจ่าที่อยู่อีกฟากก็วิ่งตรงเข้าหากรวยน้ำแข็งไม่หลบหลีกไม่หยุดชะงักมุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลเขาไม่มีทางสู้ได้แต่การถูกโจมตีเขามั่นใจว่ารับไหวเพียงได้ยินเสียงตึงตึงตึง3ครั้งกรวยน้ำแข็งปะทะเข้าใส่อกของฉินจ่าทันที เมื่อเห็นว่าฉินจ่าไม่ป้องกันตัวสุนัขจันทราเย็นก็ยิ่งส่งกรวยน้ำแข็งเข้าใส่หนักขึ้นดวงตาฉายแววเย้าหยันชัดเจนในความคิดของมันคนไร้วรยุทธ์อย่างฉินจะต้องบาดเจ็บสาหัสแน่ แต่ในวินาทีถัดมาเกิดเรื่องไม่คาดฝันกรวยน้ำแข็งที่พุ่งใส่ฉินจ่าแตกกระจายทันทีแม้แต่เสื้อผ้าของเขายังไม่ฉีกขาดสุนัขจันทราเย็นตะลึงงันดวงตาฉายแววงุนงงในฐานะสัตว์วิญญาณแม้มันจะมีสติปัญญาแต่ก็ไม่ได้ฉลาดนักชั่วขณะนั้นมันไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมชายตรงหน้าถึงรับการโจมตีของมันได้โดยไม่บาดเจ็บ ในช่วงเวลานั้นฉินจ่าก็ก้าวเข้ามาประชิดตัวเห็นสุนัขยักย้ายกำลังครุ่นคิดฉินจ่าจึงรีบฉวยโอกาสก้าวเข้าไปยกมือตบหัวมันเมื่อกี้ดูถูกฉันใช่ไหม บทที่ 18 การตบครั้งนี้ทำให้ฉินจ่ารู้สึกสะใจเหมือนได้ปลดปล่อยความอัดอั้นทั้งหมดออกไปในทางกลับกันสุนัขจันทราเย็นไม่พอใจที่ถูกตบแต่ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์มันเพียงส่งเสียงครวญครางอยู่ครู่หนึ่งแล้วนิ่งเฉยไม่เจ็บหรือไม่เจ็บเลยนี่นาแปลกมนุษย์คนนี้อ่อนแอถึงเพียงนี้เชียว เมื่อเห็นสุนัขจันทราเย็นแสดงท่าทีดูแคลนเช่นนั้นฉินจ่าจึงยกมือขึ้นฟาดที่กะโหลกของมันอีกครั้งฮึมไอ้สุนัขโง่ถ้าแน่จริงก็กัดฉันสิคราวนี้สุนัขจันทราเย็นตอบสนองในที่สุดดวงตาของมันฉายแววโกรธจัดมนุษย์ตรงหน้าช่างอ่อนแอเหลือเกินการตบของเขาเบาราวกับจักจี้กล้าตบหัวมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครทนได้ ห้องสุนัขจันทราเย็นเห่าพร้อมพุ่งเข้าใส่ฉินจ่าร่างใหญ่โตของมันทับร่างฉินจ่าล้มลงกับพื้นก่อนอ้าปากเผยเขี้ยวคมกริบงับเข้าที่ลำคอดวงตาของฉินจะเป็นประกายวาบขึ้นอยากกัดนักใช่ไหมดีงั้นก็หักเขี้ยวแกก่อนแล้วค่อยสั่งสอนฉินจะยกแขนขึ้นโดยไม่ลังเลสอดเข้าไปในปากของสุนัขอย่างแน่วแน่ แต่ทันใดนั้นเสียงกังวลของหลิวชิงจื้อก็ดังมาเข้าหูอย่าทำร้ายมันฉินจะกำลังรอให้เขี้ยวใหญ่ของสุนัขจันทราเย็นหักสัก 2-3 ซี่หัวหน้าแผนกคุณคิดอะไรอยู่ฉันถูกสุนัขตัวเบ้อเริ่มทับอยู่และมันเป็นสัตว์วิญญาณระดับ3แต่คุณกลับห่วงมันมากกว่าฉัน จริงๆน่าหรือไม่มีทางเลือกเห็นได้ชัดว่าหัวหน้าแผนกให้ความสำคัญกับสุนัขตัวนี้มากฉินจ่าจึงจำต้องระงับพรสวรรค์ต้านทานแรงกระแทกของตนครู่ต่อมาสุนัขก็งับเข้าที่แขนของเขามันทำตัวเหมือนสุนัขทั่วไปกัดและสะบัดแขนของฉินจะอย่างดุดันดูถ้าจะไม่ยอมปล่อยจนกว่าจะหักแขนให้ได้ ต้องยอมรับว่าแรงกัดของสุนัขจันทราเย็นนั้นน่าทึ่งพละกำลังของมันช่างน่าเกรงขามเทียบกับตอนที่โจวเหวินถงโจมตีสุดกำลังแต่ทำได้แค่เหมือนยุงกัดแรงกัดของสุนัขจันทราเย็นถึงกับทำให้เขารู้สึกเจ็บได้สมกับเป็นสัตว์วิญญาณระดับ3มีฝีมือไม่เบา แต่แน่นอนแค่นี้ยังไม่พอจะทำอะไรฉินจะได้ฉินจะคิดว่างานของเขาคงเสร็จได้ง่ายๆแค่ปล่อยให้สุนัขเหยียบอกและกัดแขนแบบนี้ต่อไปแม้ท่าทางตอนนี้จะดูไม่สง่างามนักแต่เขาก็ล่อให้สุนัขเข้ามาติดกับดักได้แล้วไม่ใช่หรือนึกว่าต้องตบหัวมันอีก2ทีกว่าจะสำเร็จไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ ทันใดนั้นดาบสีม่วงสี่เล่มก็ปรากฏกลางอากาศก่อนจะพุ่งปักลงบนพื้นหิมะรอบๆฉินจ่าและสุนัขเป็นรูปสี่เหลี่ยม เมื่อดาบปักลงพื้นพลังชี่สีม่วงที่แผ่ออกจากใบดาบก็ขยายตัวทันทีกลายเป็นโซ่พลังสี่เส้นพันรัดแขนขาของสุนัขจันทราเย็นเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าสุนัขจันทราเย็นจะทันตั้งตัวมันถูกโซ่พลังรัดไว้แน่นสุนัขจันทราเย็นเลิกสนใจที่จะฉีกแขนฉินจ่าทันที สัญชาตญาณบอกว่าอันตรายมันดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่อาจสลัดโซ่พลังออกได้ยิ่งดิ้นรนโซ่สีม่วงทั้งสี่เส้นยิ่งแทรกซึมเข้าสู่กระดูกแผ่ขยายไปตามแขนขาและรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆในที่สุดฉินจ่าก็ดึงแขนออกจากปากสุนัขได้เมื่อเงยหน้าเห็นกับดักที่วางไว้เขาก็โล่ง อกนี่สินะที่ควรทำตั้งแต่แรกหลังมองดูแขนเสื้อที่ขาดวิ่นและสุนัขจันทราเย็นที่ถูกจับฉินจ่าก็อดไม่ได้ที่จะตบมันอีกทีพอแล้วออกจากที่นี่แล้วต้องไปโรงพยาบาลสัตว์ทันที จากนั้นค่อยว่ากัน พูดจบหลิวชิงจื้อก็ปรากฏตัวบนท้องฟ้า เบามือหน่อยมันเป็นตัวเมียนะ ฉินจ่าชะงักตอนที่กำลังจะจับสุนัขจันทราเย็น เดี๋ยวฉันจัดการเจ้านี่เอง หลิวชิงจื้อแทบกลั้นยิ้มไม่อยู่เมื่อเห็นท่าทางงุ่มง่ามของฉินจ่าที่พยายามจัดการกับสุนัขตัวนั้น ไว้ฉันจะเลี้ยงอาหารเป็นการปลอบใจแทน ฉินจ่าไม่ได้สนใจเรื่องอาหารเท่าไหร่ แต่เขากลับตกตะลึงเมื่อเห็นรอยยิ้มของหลิวชิงจื้อ หัวหน้าแผนกยิ้ม แถมยังเป็นรอยยิ้มที่งดงามเสียด้วย หากใครในวิทยาลัยรู้ว่าการจับสุนัขขอทำให้หลิวชิงจื้อยิ้มได้พวกเขาคงแห่กันมาจับสุนัขกันชุดใหญ่เลยทีเดียว ก่อนที่ฉินจ่าจะได้ชื่นชมรอยยิ้มนั้นต่อหลิวชิงจื้อก็รีบเก็บอาการยกมือขึ้นควบคุมดาบ ผนึกพลังวิญญาณปิด ดาบทั้งสี่เล่มที่วางล้อมรอบค่อยๆบีบเข้าหากันกักขังสุนัขจันทราเย็นที่เพิ่งถูกจับไว้ภายใน ขณะนี้สุนัขได้ยอมจำนนแล้วดวงตาคู่ดุร้ายฉายแววหวาดกลัวและสิ้นหวัง พลังระดับ4ของหลิวชิงจื้อทำให้สุนัขจันทราเย็นที่มักรังแกผู้อื่นต้องหวาดกลัว เมื่อเห็นสุนัขสงบลงหลิวชิงจื้อก็พอใจ เธอยื่นมือไปลูบหัวมันเบาๆ ไม่ต้องกลัวไปอยู่ด้วยกันไม่มีใครทำร้ายเธอหรอก หัวหน้าแผนกจับสุนัขได้แล้ว เราจะไปไหนต่อดีการสอบเพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งวันยังมีเวลาเก็บทรัพยากรอีกมาก ฉินจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแต่อดคิดในใจไม่ได้ หัวหน้าแผนกช่างเป็นคนประหลาด เย็นชากับคนแต่กลับอ่อนโยนกับสุนัขถึงเพียงนี้ถ้าแผนกข่าวรู้เขาคงได้เป็นข่าวใหญ่แน่ ไม่ต้องรีบเราไปดูแถวที่อยู่ของสุนัขจันทราเย็นกันก่อน หลิวชิงจื้อตอบ ฉันสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตจำนวนมากอพยพมาอยู่แถวนี้ทั้งที่100 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในดินแดนลับจันทราเย็นมาก่อนอาจมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเราควรไปตรวจสอบดู แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของแผนกตรวจสอบวินัยนี่ ฉินจ่าขมวดคิ้วสงสัย เขายังหวังจะเก็บของวิเศษในดินแดนลับเพื่อไปใช้กับพรสวรรค์การแปรเปลี่ยนแก่นสารดูดซึมพลังดูซิว่าจะได้คะแนนเพิ่มหรือไม่ ตอนนี้ได้สัตว์วิญญาณที่ต้องการแล้วเขาจึงอยากไปค้นหาของมีค่า จริงอยู่ที่มันไม่ใช่หน้าที่ของแผนกเรา หลิวชิงจื้อยอมรับ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติในดินแดนลับที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้เข้าสอบในฐานะสมาชิกสหภาพนักศึกษาเราต้องสืบหาสาเหตุ ก็ได้ ฉินจะยอมจำนนพร้อมรอยยิ้มจืดเจือน หัวหน้าแผนกมีความรับผิดชอบสูงขนาดนี้เขาจะทำอย่างไรได้ หลิวชิงจื้อเห็นท่าทีลังเลของเขา ถ้าคุณอยากเก็บของวิเศษให้ครบตามเกณฑ์สอบ เราแยกกันตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวฉันสืบเรื่องนี้เสร็จจะกลับมาหา ไม่เป็นไร ฉันไปกับคุณดีกว่า ฉินจะโบกมือปฏิเสธทันที ล้อเล่นหรือไง ถ้าไม่มีหัวหน้าแผนกพาไป เขาจะทำอะไรได้ในดินแดนลับที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ ดินแดนลับก็เหมือนโลกอีกใบมองไปทางไหนก็เห็นแต่หิมะขาวโพลนด้วยขาสองข้างของเขาคงเดินไปได้ไม่ถึงไหน บทที่ 19 การบินรอบนี้ฉินจ่าไม่ได้รู้สึกแย่เหมือนครั้งก่อน หลิวชิงจื้อดูเหมือนจะเริ่มชำนาญการควบคุมดาบบินขณะมีผู้โดยสารทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้น การจับสุนัขจันทราเย็นสำเร็จในครั้งนี้ทำให้หลิวชิงจื้อรู้สึกสบายใจ เนื่องจากไม่ได้ตั้งใจจะฝึกให้สุนัขจันทราเย็นเชื่อฟังหลิวชิงจื้อจึงไม่ได้ใช้อารวิญญาณควบคุมจิตใจ ขณะนี้สุนัขจันทราเย็นถูกมัดด้วยริบบิ้นหลากสีที่เสริมด้วยอาเรวิญญาณอย่างแน่นหนาแขวนห้อยอยู่ท้ายดาบบิน ถูกต้องมันถูกแขวนไว้ท้ายดาบบิน ต้องบอกว่าหัวหน้าแผนกโหดร้ายพอสมควร ดาบบินกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียงสุนัขจันทราเย็นที่ถูกแขวนอยู่ด้านหลังส่งเสียงหอนด้วยความทรมานใครจะรู้ว่ามันกำลังเผชิญอะไรอยู่ เพราะถูกอาเรวิญญาณผูกมัดสุนัขจันทราเย็นจึงไม่สามารถป้องกันตัวเองด้วยออร่าได้ ภายใต้ความเร็วมหาศาลลมหนาวราวกับคมมีดที่กรีดแทงไปทั่วร่าง เมื่อเผชิญสถานการณ์เช่นนี้แม้จะมีขนหนาปกคลุมทั้งตัวสุนัขจันทราเย็นที่มีคุณสมบัติแห่งน้ำแข็งก็ยังต้องสัมผัสถึงความหนาวเย็นอย่างแท้จริง แม้แต่ขณะหอนลมเย็นจัดก็พัดเข้าปากสุนัขจันทราเย็นทำให้มันทุกข์ทรมาน ฉินจะถอนหายใจเมื่อเห็นสภาพน่าสงสารของสุนัขโง่ตัวนี้ แน่นอนผู้หญิงมักปากไม่ตรงกับใจ เมื่อครู่หลิวชิงจื้อลูบหัวสุนัขจันทราเย็นพลางสัญญาว่าจะดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดี แต่พอผ่านไปไม่นานเธอกลับพาสุนัขเที่ยวด้วยดาบบินอย่างไร้ความรับผิดชอบ เห็นริบบิ้นที่ผูกอยู่ท้ายดาบบินแล้วฉินจะถึงกับพูดไม่ออก ริบบิ้นนี้ต้องเป็นอาวุธวิเศษแน่ๆ ไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถรับน้ำหนักได้ดีขนาดนี้ที่ความเร็วสูงเช่นนี้ ตอนนี้แม้ริบบิ้นจะตึงเพราะแรงลากของสัมภาระหนักแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่น่าทึ่ง สมแล้วที่เป็นหัวหน้าแผกถึงกับใช้อาวุธวิเศษมาทำสายจูงสุนัข ดาบบินล่องลอยมานานเกือบ 40 นาที ในที่สุดฉินจ่าและหลิวชิงจื้อก็เข้าใกล้ถิ่นที่อยู่เดิมของสุนัขจันทราเย็นและพบความผิดปกติบางอย่าง บนท้องฟ้าสูงวิสัยทัศน์กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาจากระยะไกลพวกเขาสังเกตเห็นเศษดินไม่เกรียมมีควันดำลอยอยู่เหนือพื้นหิมะ ในดินแดนลับจันทราเย็นที่ปกคลุมด้วยหิมะทั่วทุกหนแห่งร่องรอยไม่เกรียมนี้เด่นชัดอย่างผิดสังเกต แน่นอนว่ามีบางอย่างผิดปกติในดินแดนลับเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ หลิวชิงจื้อขมวดคิ้วหยุดดาบบินกลางอากาศไม่กล้าบุ่มบ่ามเข้าใกล้ ฉินจ่าซึ่งยังใหม่กับที่นี่ได้ศึกษาข้อมูลดินแดนลับผ่านอินเทอร์เน็ตมาบ้างแต่ก็ยังไม่เข้าใจความผิดปกตินี้มากนัก แต่ก็พอจะเดาได้ว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงบางอย่างในดินแดนลับแห่งนี้ มองจากไกลๆพื้นที่ไม่เกรียมกินอาณาบริเวณกว้างใหญ่มากไม่ใช่แค่ครอบคลุมที่อยู่อาศัยของสุนัขจันทราเย็นเท่านั้นในสภาพแวดล้อมที่มีหิมะตกหนาวเย็นต่อเนื่องแต่พื้นที่ไม่เกรียมกลับไม่มีร่องรอยหิมะปกคลุมเลย หิมะที่ตกลงมาระเหยกลายเป็นไอทันทีที่สัมผัสพื้นราวกับว่าพื้นที่นั้นยังคงแผ่ความร้อนจัด ผิดปกติมากอาจมีปีศาจอยู่ที่นั่นการลงไปหรือบินข้ามไปน่าจะไม่ปลอดภัย หลิวชิงจื้อตัดสินใจพาดาบินลงจอดบนพื้นหิมะ หัวหน้าแผนกพวกเราจะเข้าไปจริงๆหรือสถานที่นั้นดูอันตรายมาก ฉินจะกระโดดลงจากดาบบินพลางถามเขาหันไปมองสุนัขจันทราเย็นที่น่าสงสารคิ้วขมวดมุ่นด้วยความกังวล ตอนนี้สภาพของสุนัขจันทราเย็นดูน่าเวทนาที่สุด หลิวชิงจื้อเป็นกังวลกับพื้นที่ไม่เกรียมจึงไม่ได้ชะลอความเร็วตอนลงจอด สุนัขจันทราเย็นที่ถูกลากมาตลอดทางถูกลมพัดกระหน่ำจนอ่อนระโหยแทบขาดใจเมื่อร่วงจากท้องฟ้ากระแทกพื้นทั้งตัวก็หมดเรี่ยวแรงอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อเข้าใกล้พื้นที่ไม่เกรียมสุนัขจันทราเย็นก็หยุดหอนทันทีมันหดตัวสั่นเทาราวกับเห็นสิ่งน่าสะพรึงกลัว หลิวชิงจื้อสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสุนัขจันทราเย็นเช่นกันใบหน้าแสดงความครุ่นคิดก่อนกล่าวว่าสำรวจให้ละเอียดก่อนเรายังถอยกลับตอนนี้ไม่ได้อย่างน้อยต้องแน่ใจว่ามีภัยคุกคามอะไรในพื้นที่ไม่เกรียมและดูด้วยว่ามีนักศึกษาของเราคนไหนเข้ามาแถวนี้บ้าง โอเคฉินจ่าพยักหน้ารับโดยไม่โต้แย้งมาถึงขนาดนี้แล้วถอยกลับคงไม่ใช่ทางเลือกหลิวชิงจื้อไม่คิดจะถอยหลังเธอต้องการรู้ที่มาของพื้นที่ไม่เกรียมนี้ด้วยเมื่อความมาอยากรู้อยากเห็นเกิดขึ้นในใจผู้คนพวกเขาย่อมไม่หยุดยั้งที่จะแสวงหาคำตอบด้วยการมีหลิวชิงจื้อปรมาจารย์ผู้ทรงพลังระดับ4แห่งวิถีเซียนอยู่เคียงข้างฉินจ่าจึงมั่นใจว่าจะไม่มีอันตรายใดมาแตะต้องพวกเขาได้ น่าเสียดายที่เขาไม่อาจใช้ร่างกายอันแข็งแกร่งของตนเป็นโล่กำบังให้หัวหน้าแผนกเพื่อเปิดทางให้เธอต่อกรกับศัตรูเมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้วทั้งสองจึงไม่รีรอที่จะออกเดินทาง ทิ้งสุนัขจันทราเย็นที่หวาดกลัวไว้เบื้องหลังฉินจ่าและหลิวชิงจื้อมุ่งหน้าสู่พื้นที่ไม่เกรียมตรงหน้าหลิวชิงจื้อค่อยๆเดินด้วยความระมัดระวังพร้อมรับมือเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาฉินจ่าเหลียวมองรอบกายก่อนถามขึ้นหัวหน้าแผนกที่นี่ร้อนไปหน่อยไหม ใช่หลิวชิงจื้อกวาดสายตาซ้ายขวาสอดส่องเส้นทางอีกไม่ไกลแล้วระวังตัวไว้ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตตรอบพื้นที่ไม่เกรียมนี้มันคงเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วถ้าเกิดมานานแล้ว ทำไมทางวิทยาลัยถึงไม่พบมันล่ะฉินจะสงสัยจึงเอ่ยถามเท่าฉันที่รู้วิทยาลัยจะตรวจสอบดินแดนลับทุก3 เดือนพื้นที่ไม่เกรียมขนาดนี้ไม่น่าจะตรวจไม่พบนอกจากผู้ดูแลดินแดนลับละเลยหน้าที่ เสียงของเขาเพิ่งขาดคำเสียงหวานใสก็ดังแว่วมาจากท้องฟ้าจะว่าละเลยหน้าที่ก็เกินไปพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้3 เดือนไม่พอจะสำรวจได้ทั่วถึงหรอกนะ ทำได้แค่การตรวจคร่าวๆเท่านั้นเหยาจิง เธอมาทำอะไรที่นี่หลิวชิงจื้อขมวดคิ้วเงยหน้ามองสีหน้าไม่สู้ดีนักฉินจะได้ยินความผิดปกติในน้ำเสียงนั้น เขาเงยหน้าตามแต่กลับไม่เห็นร่างใดบนท้องฟ้า อย่าซ่อนตัว ในเมื่อมาถึงแล้วก็ออกมาหลิวชิงจื้อจ้องมองท้องฟ้าด้วยสายตาคมกริบท่าทางเย็นชาแม้จะขอนัดเดทกับเธอสักครั้งยากจังเลยนะอย่าทำตัวดุดันนักสิน้ำเสียงสดใสแฝงความซุกซน จากนั้นในตำแหน่งที่หลิวชิงจื้อจับจ้องหญิงสาวในชุดเครื่องแบบก็ปรากฏกายขึ้น เมื่อแรกเห็นฉินจะรู้สึกราวกับมีแสงสว่างจ้าอยู่ตรงหน้าด้านรูปโฉมผู้มาเยือนงดงามไม่แพ้หัวหน้าแผนกแต่เมื่อเทียบกับกิริยาสง่างามของหลิวชิงจื้อแล้วหญิงสาวผู้นี้ดูจะเจ้าชู้เสียมากกว่าเครื่องสำอางสีเข้มประดับใบหน้าเนียนใสดูดื้อรั้นแต่ไม่น่ารังเกียจ ชุดเครื่องแบบรัดรูปขับเน้นเรือนร่างได้อย่างลงตัวแม้จากระยะไกลก็ยังแผ่กลิ่นอายของนักเวทสาวๆในแผนกเวทมนต์มักมีความเจ้าชู้เป็นพื้นฐานเหยาจิงคนนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด บทที่ 20 หลังจากเหยาจิงปรากฏตัวเธอไม่ได้ลอยค้างกลางอากาศแต่ร่อนลงมาหาฉินจาและหลิวชิงจื้อคุณคือฉินจาใช่ไหมนักศึกษาใหม่สายศิลปะการต่อสู้ที่กำลังเป็นที่กล่าวขานในวิทยาลัยช่วงนี้เหยาจิงเอียงคอมองฉินจาพลางยิ้มแก่นแก่นแม่นตัวยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อเหยาจิงหัวหน้าแผนกข่าวสาร อ้อเธอคือคนที่อยู่เบื้องหลังข่าวลือทั้งหมดนี่เองฉินจากขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะสังเกตท่าทางของหลิวชิงจื้อก่อนตอบกลับอย่างสุภาพยินดีที่ได้รู้จักหัวหน้าแผนกเหยาคิกคิกเหยาจิงตอบรับเสียงใสแม้จะงุนงงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เธอกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ คุณเก่งมากนะ ชิงจื้อของพวกเรามีชื่อเสียงโด่งดังในวิทยาลัยคุณรู้จักเข้าหาเธอได้เร็วทีเดียว แบบนี้คงไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตได้ไม่ยากแล้วล่ะฉินจากกระตุกมุมปากแต่ไม่ได้พูดอะไรผู้หญิงคนนี้แม้จะดูเป็นมนุษย์แต่พูดจาเหมือนคนละเผ่าพันธุ์เขาแปลกใจที่หลิวชิงจื้อดูจะชินชากับลิ้นที่แหลมคมของเหยาจิง เหยาจิง เธอมาถึงบริเวณนี้นานแค่ไหนแล้วหลิวชิงจื้อถามฉันมาก่อนพวกเธอนิดหน่อย แต่ยังไม่ทันได้สำรวจอะไรก็เห็นพวกเธอจูงมือกันมาซะก่อนเหยาจิงตอบพลางหยอกล้อก่อนจะเล่าต่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วมีรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าพบร่องรอยการเผาไหม้ในดินแดนลับฉันแจ้งให้ทางสมาชิกสหภาพนักศึกษาคอนอ อื่นๆทราบแล้วคงทยอยมาถึงในไม่ช้าดีหลิวชิงจื้อพยักหน้าพลางมองพื้นที่ไม่เกรียมเธอคิดยังไงกับร่องรอยเผาไหม้นี่ฉันจะคิดอะไรได้ล่ะฉันเป็นแค่นักข่าวไม่ใช่นักสืบเหยาจิงขมวดคิ้วพลางตอบตรงๆแต่ได้ข่าวว่ามีนักศึกษาหลายคนบ้าบิ่นพอจะเสี่ยงตายเข้ามาที่นี่ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของพวกเขาเลย มีคนเข้ามาแล้วหรือหลิวชิงจื้อเอ่ยด้วยความประหลาดใจก่อนจะหันไปบอกฉินจ่าเราต้องรีบเข้าไปดูพื้นที่เผาไหม้นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยต้องรีบตามหาคนพวกนั้นก่อนจะเกิดเรื่องร้ายฉินจะได้ฟังการสนทนาระหว่างหญิงสาวทั้งสองแม้จะไม่เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้คิดมากเขาตัดสินใจเดินตามหลิวชิงจื้อไปในเมื่อต้องเข้าไปสำรวจพื้นที่เผาไหม้อยู่แล้วจะช้าหรือเร็วก็ไม่สำคัญ เหยาจิงมองดูทั้งสองเดินจากไปเธอร้องโวยวายด้วยความขบขันไม่น่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ เพื่อให้ทันจังหวะก้าวเดินของทั้งคู่เหยาจิงรีบวิ่งมาเดินเคียงข้างฉินจะแยกเขาออกจากหลิวชิงจื้อพลางมองอีกฝ่ายด้วยสายตากวนประสาทรีบร้อนอะไรขนาดนั้นรอสมาชิกสหภาพนักศึกษาคนอื่นมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปพร้อมกันไม่ดีกว่าหรือช้าไปจะไม่ทันการหลิวชิงจื้อตอบเสียงเย็นเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจที่เหยาจิงติดตามมาแต่ไม่อยากเสียเวลาพูดคุยด้วย ฉินจะถูกประกบด้วยหญิงสาวสองคนเมื่อเห็นสีหน้าของหลิวชิงจื้อที่มองเหยาจิงราวกับเป็นเจ้าหนี้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจากที่รู้จักหัวหน้าแผนกข่าวสารเธอคงเป็นพวกปากไวใจร้อนที่ไม่เคยรู้จักคำว่าหยุดเมื่อเห็นท่าทางของเหยาจิงที่พยายามยั่วให้หลิวชิงจื้อโมโหฉินจะคิดว่าต้องหาทางเบี่ยงเบนความสนใจของเธอเพื่อไม่ให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน หลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนฉินจ่าจึงริเริ่มชวนเหยาจิงคุยหัวหน้าแผนกเหยาอยู่ซวงซวงจากแผนกข่าวสารของคุณจะมาที่นี่ด้วยไหมอยู่ซวงซวงเหรอเหยาจิงเงยหน้าขึ้นก่อนจะอุทานด้วยความตื่นเต้นอ๋อนึกออกแล้วซวงซวงไปสัมภาษณ์คุณเมื่อวานแล้วเช้านี้บทความของเธอก็ขึ้นพาดหัวหนังสือพิมพ์วิทยาลัยด้วยมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่มีอะไร แค่ถามเฉยๆฉินจะส่ายหน้าแต่ในใจกลับขบฟันกรอดเขาอยู่ในดินแดนลับมาพักใหญ่แล้วหากเหยาจิงไม่พูดถึงเรื่องนี้เขาก็คงลืมมันไปแล้ว แต่เมื่อเธอหยิบยกขึ้นมา ก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องที่อยู่ซวงซวงทำไว้อีกครั้งเหยาจิงมองเห็นท่าทางผิดปกติของฉินจะดวงตาคู่งามของเธอรีลงเล็กน้อยริมฝีปากบางเม้มแน่นราวกับเจอสมบัติ หรือว่าคุณไม่ชอบซวงซวงใช่ไหมเหยาจิงตะโกนถามเสียงดังพลางตบปากตัวเองเบาๆน้ำเสียงจริงจังและตรงไปตรงมาคุณเข้าใจผิดแล้วจะด่วนสรุปแบบนี้ได้อย่างไรในจังหวะนั้นหลิวชิงจื้อเอ่ยปากขึ้นอย่าต่อปากต่อคำกับเธอเธอไม่ค่อยปกติคุณจะเสียเปรียบ ดูเหมือนเธอกำลังฝึกวิชาอะไรบางอย่างที่ส่งผลต่อสมองกระมังฉินจะแสดงสีหน้าว่าเข้าใจและมองเหยาจิงด้วยความเวทนาน่าเสียดายที่สาวน้อยหน้าตาดีคนนี้เป็นแบบนี้หากเธอปกติสักหน่อยคงได้เป็นหนึ่งในสาวงามแห่งวิทยาลัยเหยาจิงสังเกตเห็นสายตาเวทนาที่มองมาเธอฮึดฮัดอย่างไม่พอใจ ฉันถามหน่อยคุณมีสมองหรือเปล่าคุณเชื่อที่หลิวชิงจื้อพูดจริงๆหรือฉันดูเหมือนคนมีปัญหาทางสมองงั้นเหรอฉินจะยังคงไม่ตอบเพียงพยักหน้ารับอย่างจริงจัง แน่นอนว่าเขาไม่ได้เชื่อคำพูดของหลิวชิงจื้อทั้งหมดเพราะเหยาจิงเป็นถึงหัวหน้าแผนกข่าวสารจะได้ตำแหน่งนี้มาได้อย่างไรหากสมองมีปัญหาอย่างไรก็ตามเขาต้องยอมรับว่ามีบางอย่างผิดปกติในตัวเหยาจิงราวกับว่าเธอกลัวโลกจะไม่วุ่นวายพอบางทีอาจเกี่ยวข้องกับวิชาลับที่เธอฝึกฝนอยู่ เมื่อฉินจ่าไม่ตอบเหยาจิงก็ไม่มีที่ให้ต่อความยาวสาวความยืดเมื่อทั้งสามคนเดินมาถึงขอบพื้นที่ที่ถูกเผาไม่เหยาจิงก็เอ่ยขึ้นช่างเถอะพวกคุณสองคนเป็นคนของแผนกตรวจสอบวินัยฉันพูดอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ฉันแค่คิดว่าตัวเองอาจมีปัญหาทางสมอง จริงๆพูดจบเธอก้มลงหยิบดินขึ้นมากำหนึ่งคลึงเบาๆในฝ่ามือนอกจากธาตุไฟที่แรงผิดปกติแล้วยังมีพลังงานแปลกๆที่ไม่ใช่ธาตุทั้งห้ามันทำให้รู้สึกอึดอัดมากเห็นเหยาจิงทำท่าจริงจังฉินจ่าจึงก้มลงหยิบดินขึ้นมาบ้าง แต่เขารู้สึกเพียงความอุ่นร้อนในฝ่ามือเท่านั้น ด้านข้างหลิวชิงจื้อยืนเงียบเธอหยุดมองไปยังที่ไกลๆก่อนหันกลับมาทำท่าลังเลดูเหมือนจะรู้ว่าเธอคิดอะไรเหยาจิงวางดินในมือลงเฮ้ชิงจื้อฉันเตือนแล้วนะเราเพิ่งเข้ามายังไม่รู้ว่ามีอันตรายแค่ไหนรออยู่อย่าคิดที่จะแยกตัวไปตามหาคนอื่นพูดจบเธอก็ชี้ไปที่ฉินจ่าพลางว่า อีกอย่างเรามีไก่อ่อนคนนี้อยู่ด้วย ถ้าเราไม่อยู่ดูแลเกิดอะไรขึ้นกับเขาใครจะรับผิดชอบได้ยินดังนั้นฉินจ่าก็อ้าปากค้างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีอ่อนแอที่ไหนกันเธอรู้จักฉันดีแค่ไหนบางอย่างของฉันก็แข็งแกร่งมากนะหลิวชิงจื้อฟังคำพูดของเหยาจิงเหลือบมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะพูดว่า ฉันไม่ได้บอกว่าจะแยกตัวไปไหนเอาน่า ฉันเห็นเธอมาตั้งแต่มัธยมต้นจะไม่รู้จักเธอได้ยังไง แค่เห็นท่าทางก็รู้แล้วว่าเธอคิดจะทำอะไรอย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหยาจิงถอนหายใจพลางจะพูดต่อแต่จู่ๆก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าสีหน้าเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะหันไปมองยังที่ ไกลๆ